อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ แต่เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักสิบวิ มา วันนี้เราอยู่กันในเกม Car Parking นะ อันนี้คือเกม Car Parking ซึ่ง ทุกคนก็คุ้นเคยกับเกมนี้ดีใช่ไหมครับ แต่ เดี๋ยวนะ จะลองเปลี่ยนอันนี้ เวลาเข้าไปในตัวเกมเนี่ย มันจะชอบบั๊ก ตรงนี้จะชอบบั๊กนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นะ อืม ผมว่าเป็นอันนี้แหละ มา ลบไปก่อน เดี๋ยวใส่อันใหม่ ทำเป็นสีดำเหมือนเดิม อ่า นี่ไง นี่ อันนี้คาร์บอนละเอียดกว่าของเพื่อนนะทุกคน เพื่อนเคยส่งมาแล้วมันไม่ละเอียด โอเค ใส่เป็นสีดำก่อน เดี๋ยวจะขอข้ามตรงนี้ไปนะ มา ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ มาดูกัน วันนี้ก็ จะลองเล่นโหมดเล่นคนเดียวดูนะ โอเค เราก็จะเข้าไปในตัวเกมเลย เราจะเข้าไปในตัวเกมนะเพื่อนๆ อ่า เข้ามาในตัวเกมนะ มันจะมาโผล่แบบนี้ถ้าเกิดทุกคนน่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำที่ล้างรถ โอเค ให้ขับ ย้อนกลับมาตรงนี้ โอเคนะ เวอร์ชันนี้เสียงเปลี่ยนใหม่ มีรถใหม่ โอเคนะ ก็จะขับแบบสมจริงหน่อย ถ้ารถหลุดโค้ง ไอเรื่องรถหลุดโค้งเนี่ย ธรรมดา โดนชนท้ายว่ะทุกคน โดนชนท้าย เฮ้ย เฮ้ย คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ รถพังหมด ขี้เกียจเสียเวลามาซ่อม ซื้อมาเกือบล้านนะเฟ้ย ช่างเขาก่อนนะครับทุกคน วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ล้างรถแค่นั้นแหละ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ล้างรถแล้วนะ ขอซ่อมรถแป๊บ โอเค ต้องอัดเข้าไปแรงๆหน่อยนะ ไม่งั้นประตูไม่เปิด ตอนนี้ก็ยังเป็นบั๊กเวอร์ชันนี้อยู่ เดี๋ยวค่อยออกไปซ่อมอีกทีนะ โอเค เละเลย เป็นไง เวลาเอารถมาล้างนี่คือผมเจอตลอดเลยอย่างเนี้ยทุกคน ล้อมันจะฟรีหน่อย รถแรง <laughs> อ่ะโอเค ไปร้านโดนัทกันก่อน ไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์ตังค์ใกล้หมดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เอาสิบล้านนี่ หลักพันเราก็เอานะฮะ มาเบิ้ลเครื่องสักกัน มา มาเบิ้ลเครื่องกับฉันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงทุกคน โทษที นะ โอเค ให้ดูเข็มไม้เล่นๆ บอกแล้วว่ารถแรง เอ้า ชนแล้ว เพราะไม่ยอมเปิดให้มันเห็นทาง อะ ถ้างั้น คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ก็ ดูเอา ชนลวด และเราไม่มองทางด้วยไง ดู เรียบร้อยอะ ลาก่อน ไปละ